เี่นะคะวันนี้ก็มาถึง EP ที่5แล้วนะคะใกล้ที่จะสิ้นสุดในเรื่องของ Half Has กันแล้วนะคะซึ่งวันนี้เนี่ย EP ที่5จะเป็นอย่างไรในเรื่องของ Half Has นะคะเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะต้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบ้างนะคะแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนอะไรไปบ้างครั้งที่ผ่าน,านมานะคะใน EP ที่1เนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคําศัพท์ไปแล้วก็ไปในเรื่องของคาคูณศัพท์ใน EP ที่1เลยนะคะหากใครที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ได้ไปดูรีบกลับไปดูย้อนหลังนะคะเพราะว่าใน EP ที่ต่อมาเรื่อยๆเื่อๆเ,เ,เนี่ยเราจะต้องใช้ใน EP ที่1เพื่อมาทําในการทําประโยคนั่นเองค่ะ แล้วก็ EP ถัดไปนะคะที่เราเพิ่งได้เรียนไป ก็เป็นในเรื่องของการใช้ h a v e has นั่นเองนะคะก็คือการใช้ h a v e ใช้กับอะไรการใช้ has ใช้กับอะไรนะคะก็คือใช้กับประธานที่เป็นอะไรนั่นเองแล้วก็ในเรื่องของเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือโครงสร้างประโยคในการใช้นั่นเองซึ่งปัจจุบันนี้เราเรียนเรื่องโครงสร้างประโยคกันอยู่นะคะแล้วก็ในอีีที่ผ่านมาเป็นเรื่องของประโยคบอกเล่าแล้วก็ประโยคปฏิเสธผ่านไปแล้วแล้ววันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายนั่นเองค่ะว้าวปรมือปรมือปรมือ มาถึงในเรื่องสุดท้ายแล้วแต่ไม่ใช่ EP สุดท้ายนะคะนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยว่าใน EP นี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปกันเลยค่ะโอเคนะคะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาใน EP นี้นะคะเรามาทบทวนกันก่อนเลยว่าโครงสร้างของการใช้ Have h a v e h a s เนี่ยที่เราเรียนกันไปแล้วก็ที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่เราเรียนกันไปใน EP ที่เกี่ยวกับโครงสร้างนะคะอันแรกก็คือ like ประโยคบอกเล่านั่นเองค่ะประโยคบอกเล่าก็คือบอกว่าฉันมีจุดๆๆนั่นเองนะคะเช่นฉันมีผมสีแดงฉันมีตาสีฟ้าแบบนี้นะคะแล้วก็ใน EP ีถัดมานะคะที่เราเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างไปก็คือเกี่ยวกับรูปแบบประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะปฏิเสธก็คือแปลว่าไม่มีนั่นเองนะคะก็เช่นฉันไม่มีนู่นนี่นั่นเช่นฉันไม่ได้มีผมสีแดงอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ EP สุดท้ายค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคําถามแล้วก็คําตอบนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยขอเน้นแค่คําถามก่อนเพราะว่าในเรื่องของคําตอบเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะเพราะมันพ่วงกันคําถามคําตอบนักเรียนอาจจะต้องทําความเข้าใจกับคําถามก่อนนั่นเองะคะซึ่งคําถามเนี่ยก็จะถามว่ามีไหมนะคะเช่นออคุณมีผมสีดําใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะหรือการตอบก็จะเป็นใช่กับไม่ใช่นะคะซึ่งวันนี้จะเป็นอย่างไร ไปเรียนเนื้อหากันเลยค่ะโครงสร้างในการใช้ half h a v e has ในประโยคคำถามนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันก็คือการบอกหรืออธิบายว่าเขามีหรือไม่นั่นเองนะคะอ่าเช่นเขามีผมสีแดงไหมหรือว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีผมสีดำใช่ไหมอะไรประมาณนี้ก็คืออาจจะเป็นพูดถึงคนอื่นนะคะซึ่งถามว่าคนอื่นเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมนะคะในสถานการณ์ที่ใช้ประโยคคำถามของ h a v e has เนี่ยอาจจะเป็นการคุยกันที่ถามว่า สมมติว่าเราคุยกันกับเพื่อนอยู่ยสองคนนะคะแล้วเพื่อนเนี่ยพูดถึงว่าเนี่ยฉันมีเพื่อนอีกคนนึงนะเขาชื่อว่าเดวิดอ่าเราก็เลยจะถามเขาว่าอ๋อใช่ผู้ชายที่มีผมสีแดงใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะเราจะใช้ประโยคในการใช้ h a v e h a s ในการถามตรงนี้นี่เองค่ะอ่าเรามาดูกันว่าจะถามได้อย่างไรนะคะมาดูโครงสร้างกันค่ะโครงสร้างมีอยู่ว่า do กับ does นะคะเอา do does ขึ้นต้นนะคะ จากนั้นตามด้วย subject ค่ะ subject นะคะก็คือประธานและตามด้วย h a v e ที่แปลว่ามีนั่นเองนะคะตามด้วย adjective นะคะก็คือคำคุณศัพท์แล้วก็ตามด้วย now และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยในประโยคคำถามก็คือเครื่องหมาย question mark นั่นเองนะคะเครื่องหมาย question mark นะคะก็คือเครื่องหมายคำถามนั่นเองค่ะในภาษาอังกฤษนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะว่าตัวอย่างประโยคเนี่ยมันมีว่าอย่างไรดูกันค่ะตรงนี้เลย Does she have black eyes Does she have black eyes นั่นเองนะคะก็คือถามว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีดวงตาสีดำใช่ไหมในการออกเสียงนะคะถ้าขึ้นต้นด้วยดู does เนี่ยเป็นคำถามปลายปิดนะคะให้นักเรียนออกเสียงสูงในท้ายประโยคนั่นเองนะคะจะเป็น Does she have black eyes? Does she have black eyes? นั่นเองนะคะผู้หญิงคนนั้นมีดวงตาสีดำใช่ไหมเห็นไหมคะ Does นะคะถา,ถามว่าทำไมถึงใช้ Does เพราะว่าประธานดู Does เนี่ยจ,จะใช้อย่างไรใช้ขึ้นอยู่กับประธานนั่นเองนะคะตรงนี้ทำไมถึงใช้ Does เพราะว่าข้างหลัง Does เป็น she She ใช้กับ does นั่นเองนะคะเพราะว่า she มี1คนอันนี้จะอยู่ใน ep ที่แล้วมานะคะเราสามารถไปดูได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูมีทบทวนให้นะคะแล้วก็ต่อมาก็ใช้คำว่า h a v e นั่นเองค่ะซึ่งแปลว่ามีนะคะ half แล้วก็ black ที่แปลว่าสีดำตรงนี้ก็จะเป็น adjective นะคะซึ่งนักเรียนสามารถไปดู adjective order ได้ adjective order ก็คือการเรียงคำคุณศัพท์ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำนามค่ะก็คือ eyes นั่นเองนะคะแล้วก็ตามด้วย e question mark นั่นเองอะแค่นี้เองเป็นประโยคคำถามว่าผู้หญิงคนนั้นมีดวงตาสีดำใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะอะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้ดูดัสนะคะไปทบทวนกันว่าการใช้ดูดัสเนี่ยใช้อย่างไรไปกันเลยค่ะ มาทบทวนวิธีการใช้ดูดัสนะคะในการนำเข้ามาช่วยในประโยคคำถามกันในครั้งที่แล้วเนี่ยเรานำดูดัสเข้ามาช่วยใช่ไหมคะตอนนี้ก็จะเข้ามาช่วยในประโยคของคำถามเช่นเดียวกันค่ะอะครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นพวกเกี่ยวกับ d don't ในรูปแบบประโยคปฏิเสธแต่คำถามเนี่ยเราจะเอาตัวนี้เลยะคะ่ะเอาตัวนี้เลยนะคะเอาตัวด้านบนเลยมาวางไว้หน้าประโยคตามประธานนะคะซึ่งดูก็ใช้กับ I เห็นไหมคะ ดู <Do S 2> จะใช้กับ I, U, V, D นะคะแล้วก็พหูพจน์ก็คือสสิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะใช้กับดูส่วน d o e s เนี่ยนะคะก็จะใช้กับ he, she, it แล้วก็เอกพจน์ก็คือมีแค่1สิ่งนะคะจะใช้กับ d o e s นั่นเองค่ะนักเรียนพอที่จะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าดู d o e s เนี่ยใช้อย่างไรนะคะถ้าเป็นในรูปแบบคำถามอ่ะเขียนให้คำถามนะคะจะใช้ ตรงนี้อ่านี่คำถามส่วนถ้าเป็นปฏิเสธก็จะใช้ตรงนี้นะคะใช้ตัวนี้เนี่ยปฏิเสธก็จะใช้ตัวนี้นะคะอันนี้คือปฏิเสธนั่นเองนะคะแบบนี้พอที่จะเข้าใจใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างประโยคในการถามคำถามโดยการใช้ half has กันเลยค่ะมาดูตัวอย่างประโยคการใช้ half has ในประโยคคำถามกันค่ะ อ่ะ example นะคะก็คือตัวอย่างดูนะคะตรงนี้จะเป็นโครงสร้างมาให้นะคะก็คือมี do does นะคะแล้วก็บวก subject บวก have บวก adjective บวก noun แล้วก็ question mark นั่นเองนะคะอ่ะดูกันตรงนี้เขามีรูปผู้หญิงมาให้หนึ่งรูปแต่ว่าเราจะถามว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนั้นเนี่ย อ่าเขาผมยาวใช่ไหมประมาณแบบว่าเราพูดถึงผู้หญิงคนนี้แต่เราคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะก็จะกลายเป็น does she have long hair does she have long hair นะคะถามว่าทำไมถึงต้องใช้เสียงสูงเพราะว่ามันเป็นคำถามแบบปลายปิดนั่นเองะคะซึ่งเราเรียนเรื่อง intonation กันไปแล้วในคลิป EP ที่ผ่านมานะคะนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้ว่าเอ๊ะทำไมเราต้องขึ้นเสียงสูงในประโยคนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็น Does she have long hair เองนะคะผู้หญิงคนนั้นมีผมยาวใช่ไหมเขาผมยาวไหมนี่นี่ไงคะจริงๆเขาผมยาวแต่ว่าเรายังจะไม่บอกคำตอบนะคะอันนี้ก็คือถามเขาเฉยๆว่าเขาผมยาวใช่ไหมถามว่าทำไมถึงต้องใช้ Does เห็นไหมคะเอา Does ขึ้นมาเพราะว่าประธานข้างหลังเนี่ยเป็น She นั่นเองค่ะซึ่ง She มีแค่หนึ่งคนนะคะ แล้วก็มีคนถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ h a s นะคะณตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็น h a v e นะคะก็คือเป็นในรูปแบบประโยคคำถามเนี่ยจะเป็นกฎของเข,ขาว,ว่าจะต้องใช้ h a v e นั่นเองค่ะโอเคพอที่จะเข้าใจใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองไปดูประโยคตัวอย่างอีกประโยคหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับหลายๆคนบ้างว่าเขาจะเขียนในรูปแบบใดนั่นเองนะคะไปชมกันเลยคะ่ะมาดูตัวอย่างประโยคอีกประโยคหนึ่งกันนะคะ Example ตัวอย่างนะคะตัวนี้เขามีโครงสร้างมาให้นะคะ mm hmm. ก็จะมี do กับ does นะคะตามด้วย subject บวก have บวก adjective บวก noun แล้วก็ question mark นั่นเองค่ะอ่ะเรามาดูรูปกันค่ะว่าเขามี2คนนะคะซึ่งสองคนเนี่ยประธานเราจะใช้เป็น day นั่นเองค่ะอ่ะเป็น day นะคะ คราวนี้มาดูกันว่าเราจะสร้างประโยคว่าผู้เขาเนี่ยมีผมสั้นใช่ไหมเราสามารถที่จะสร้างประโยคได้อย่างไรเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็มาดูตรงนี้เลยค่ะมีดูกับ d a s ให้เลือกนักเรียนจะเลือกอะไรคะถ้านักเรียนเลือกไม่ได้ให้นักเรียนมาดูที่ประธานค่ะประธานเป็น day จำได้ไหมคะดู d a s ดูใช้กับอะไร d a s ใช้กับอะไรถ้าจำไม่ได้สามารถกลับไปดูได้นะซึ่งตรงนี้จะบอกก่อนเลยว่า day ใช้กับ do ค่ะเห็นไหมคะ เใช้กับ do พอเราเอาดูลงมาเสร็จปุ๊บตามด้วย subject นะคะประธานประธานตรงนี้ก็คือใครคะคือเจนั่นเองค่ะเลยกลายเป็น do day แล้วเราก็ดึง half ลงมาเลยค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรให้เลือกแล้วนะคะก็เป็น do they have ตามด้วย adjective เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะถามเขาว่าเขามีผมสั้นใช่ไหม ใช่ไหมคะก็จะเป็นผมกับสั้นซึ่งเอาสั้นขึ้นก่อนนะคะซึ่งสั้นเป็น adjective ก็จะกลายเป็น short นะคะเลยมีประโยคว่า do they have short นะคะแล้วก็ตามด้วยผมค่ะเราถามถึงผมก็จะเป็น hair นะคะเป็น do they have short hair นะคะแล้วตามด้วยเครื่องหมาย question mark นั่นเองค่ะและท้ายประโยคนะคะต้องเป็นเสียงสูงเพราะว่าการขึ้นต้นด้วยดู does เนี่ยเป็นคำถามแบบปลายปิดนะคะซึ่งตอบได้แค่ yes กับ no นั่นเองค่ะมีคนถามว่าทำไมถึงต้องขึ้นเสียงสูงคะเราทำเสียงปกติไม่ได้หรอจริงๆแล้วนะคะนักเรียนในการถามถามคำถามเนี่ยสมมุติว่าเราถามว่าใช่ไหมเราจะใช้เสียงสูงหรือเสียงต่ำ เราก็ต้องใช้เสียงสูงใช่ไหมคะ,ะถ้าเราใช้เสียงต่ำมันจะกลายเป็นยังไงนะเ,ออเขามีผมใช่ไหมแบบนี้มันก็จะดูไม่เหมาะนะคะเลยต้องใช้เป็นเสียงสูงก็จะกลายเป็นเขามีผมสั้นใช่ไหมใช่ไหมแบบนี้นะคะเหมือนกันค่ะภาษาอังกฤษก็เหมือนกันถ้าคําถามที่ลงท้ายด้วยใช่ไหมนะคะก็คือเช่น do they have short hair do they have short hair แบบนี้ค่ะก็จะ ขึ้นสียงสูงนั่นเองนะคะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ intonation นักเรียนสามารถไปดูคลิป intonation ได้มีย้อนหลังนะคะ,อะพออที่จะเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันเลยคะ่ะมาถึงในช่วงของแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับการใช้ Half h a v e p a s s ในประโยคคำถามกันคะ่ะ ะะดูคำชี้แจงก่อนเลยเขาบอกว่าให้ตั้งประโยคคำถามนะคะจากคำแปลภาษาไทยที่กำหนดให้นั่นเองนะคะซึ่งเขาให้รูปผู้ชายมาแล้วก็รูปผู้หญิง2คนแล้วก็มีคำแปลภาษาไทยมาให้แต่ก่อนอื่นเลยสเต็ปเดิมๆนะคะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเนี่ยให้นักเรียนไปเตรียมกระดาษด,ดินสออย่างลบไม้บรรทัดสีอะไรแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะไปเตรียมมาเพื่อที่จะทำล่วงหน้าก่อนดูเฉลยนั่นเองคะ่ะ ให้นักเรียนไปเตรียมนะคะหลังจากนั้นครูจะนับ one t แล้วให้นักเรียนกด stop นะคะแล้วก็กลับมาดูอีกรอบนึงนะคะมาดูเฉลยกันด้วยความซื่อสัตย์นะถ้านักเรียนทําได้นักเรียนก็จะทําได้ตลอดเลยนะคะอ่ะเมื่อที่ตอนนี้นะคะพร้อมแล้วก็ are you ready okay one t stop เดี๋ยวกลับมาเฉลยกันเลยนะคะ,ะมาดูตรงนี้ค่ะเขาให้รูปผู้ชายกับรูปผู้หญิงสองคนมานะคะ,ะตรงนี้เขาาให้ภาษาไทยมาว่าผู้ชายคนนั้นมีผมยาวสีแดงใช่ไหมผู้ชายคนนั้นมีผมยาวสีแดงใช่ไหมวิธีการทาเลยนะคะอันดับแรกนักเรียนต้องแปลจากไทยให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ,ะมาดูผู้ชายคนนั้นเนี่ยนักเรียน มีภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะนักเรียนคิดว่ามีภาษาอังกฤษว่า,างไงก็คือ he นั่นเองคะ่ะเห็นไหมมีคำว่ามีนะคะมีก็คือ have นั่นเองคะอ่ะ have แล้วผมนะคะผมคือ hair นะคะ h a i r hair นะคะแล้วก็ยาวยาวคือ long นะคะ long แล้วก็สีแดงคืออะไรนะจำได้ไหมสีแดงคือ red นะคะแล้วก็คำว่าใช่ไหมตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมาย question mark อันนี้บอกเทคนิคแล้วนะเทคนิคอันดับแรกก็คือถ้ามีภาษาไทยมาให้ให้นักเรียนแปลคำศัพท์ภาษาไทยก่อน นั่นเองนะคะอ่ะพอหลังจากนั้นแล้วเรามาดูกันว่าเราจะตั้งเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้อย่างไรเพราะว่าประโยคภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยเขาเรียงไม่เหมือนกันดังนั้นแล้วเราก็เลยต้องไปเอาโครงสร้างมันมานั่นเองค่ะอ่าโครงสร้างของการใช้ Half h a v e has ในการถามคำถามคืออันดับแรกเลยขึ้นต้นด้วยะไรคะดูกับ d e s ก่อนเลยอ่ะใช้เมาส์เขียนก็จะดูขยึกขยืนนิดนึงนะคะ อพอเมื่อมีดูกับด o e สแล้วนะคะตามด้วย subject ตามด้วย adjective หรือไม่ไม่ใช่ตามด้วยนะคะ have นั่นเองค่ะที่แปลว่ามีโอ้โหครูเกือบแหละใช่ไหมคะ have ที่แปลว่ามีแล้วตามด้วย a d j a d j e c t i v e ก็คือคำคุณศัพท์เช่นสีความยาวความสวยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ตามด้วย now และสุดท้ายคือเครื่องหมาย question mark นั่นเองค่ะ อ่ะคราวนี้มาวิเคราะห์ประโยคกันเขาบอกว่าให้อาดูดสัสขึ้นก่อนอาดูดสัสขึ้นก่อนเนี่ยแต่ว่าในนี้มันไม่มีดูดสัสเลยนะคะทำอย่างไรก็ให้ดูที่ตัวนี้ค่ะให้ดูที่ประธานถ้าประธานเป็น he ใช้ดูหรือว่าใช้ดสัสค่ะประธานมีหนึ่งคนใช้ดสัสนั่นเองค่ะใช้ดสัสนะคะจากนั้นตามด้วย subject ก็คือ he นั่นเองค่ะเนี่ยใช้เป็น does he แล้วตามด้วย h a v e เห็นไหมคะ adjective ก็จะเป็น adjective order นะคะเรียงจาก opinion size color ตรงนี้ไม่มี opinion ไม่มีความคิดเห็นนะคะมีแค่ size กับ color size ก็คือยาวนั่นเอง color ก็คือสีเห็นไหมคะเรียงกันเลยผมยาวสีแดงก็จะกลายเป็น j u s he h a v e long red จากนั้น now now ก็คือคำว่า hair นั่นเองคะ่ะ ก็จะกลายเป็น Does he have long red hair นั่นเองนะคะใช้เสียงสูงอะซึ่งคำตอบก็จะได้มาแบบนี้ค่ะนี่ Does he have long red hair Does he have long red hair นี่น,นะคะผู้ชายคนนั้นเขามีผมสียาวสีแดงใช่ไหมมันก็ดูเหมือนจะถูกนะแต่ว่าเขามีผมสีแดงก็จริงแหละ แต่เขามีผมสั้นดังนั้นแล้วแสดงว่าคำตอบนี้อาจจะแปลว่าไม่นั่นเองนะคะ,ะ Does he have long red hair ใช้เสียงสูงเพราะว่าประโยคนี้เป็นประโยคปลายคำถามปลายเลคะปลายปิดนั่นเองคะ่ะในข้อที่2พวกเขามีผมยาวสีดำใช่ไหม,มพวกเขามีผมยาวสีดำใช่ไหมจะตั้งเป็นประโยคคำถามว่าอะไระเหมือนกัน นะคะอันดับแรกก็คือแปลออกมาก่อนพวกเขาพวกเขาต้องใช้คำว่าอะไรคะพวกเขาต้องใช้คำว่า day นั่นเองค่ะ ah day พวกเขามีมีก็คืออะไรคะ have ่ h have <laughs> พยายามเขียนมากอะต่อมาผมค่ะผมก็คือ hair h A R R hair แล้วตามด้วยยาวค่ะยาวก็คือ long โหมันคล้ายๆกับข้างบนเลยนะเหมือนจะคำเดียวกันเลยแค่เปลี่ยนนิดๆี้น่อยๆเองใช่ไหมคะสีดำก็คือ black B L A C K black นะคะใช่ไหมคำว่าใช่ไหมก็จะกลายเป็นเครื่องหมาย question mark อะ คราวนี้โครงสร้างของมันอะดูโครงสร้างข้างบนนะไม่เขียนไม่เขียนสาแล้โครงสร้างข้างบนนะคะก็จะกลายเป็นอะไรคะเรามาดูที่ประธานก่อนประธานเป็น d ดังนั้นเราใช้ do หรือใช้ does คะใช้ do นั่นเองค่ะซึ่งประโยคตัวนี้เฉลยได้ว่าใครทำถูกปบมือให้ด้วยนะใช่ไหมอ่ะคำตอบก็คือ do they have long black hair do they have Long black hair นั่นเองนะคะคือพวกเขามีผมยาวสีดำใช่ไหมเห็นไหมเอาดูขึ้นก่อนเพราะว่าดูใช้กับ day นั่นเองนะคะแล้วตามด้วย have แล้วก็ตามด้วย adjective นะคะนี่คือ adj adjective order ก็คือเอา size ขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วย color แล้วก็บวก now แล้วก็เครื่องหมาย question mark นั่นเองเย้ Yay! จบแล้วปดมือปดมือ ที่ทำได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ half pass นี่นะคะถามว่ามันค่อนข้างใหญ่มันค่อนข้างยากไหมโอ,อลินเริ่มผันนะคะจริงๆเราก็ค่อนข้างยากนะสำหรับมือใหม่นะคะแต่ถ้าเราฝึกฝนนานๆไปค่อยๆเขียนค่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะสามารถที่จะทำได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ เย้แต่ยังไม่จบมันมีอีพีหน้าอีพีสุดท้ายเดี๋ยวรอไปดูว่าการตอบคำถามเนี่ยมันจะตอบอย่างไรนะคะ โอเคค่ะซึ่งสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะก็ขอ thank you everyone ด้วยนะคะขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ตั้งใจเรียนกับครูนะคะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้คุณครูด้วยนะคะให้คุณครูได้มีกำลังใจในการสอนใน,ในการทำคลิปจริงๆแล้วเนี่ยคลิปที่คุณครูทำไว้นะคะเราสามารถที่จะดูเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะคะไม่ใช่แค่ตอนช่วงยุคโควิด19เท่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็อาจ จะเผยแพร่ให้กับคนอื่นๆได้รับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะเจอกัน EP หน้านะคะบ๊ายบาย